สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรก หน้าเวฟนะครับ เราก็จะขันตัวข้างล่างเบอร์แปดก่อนนะครับ แล้วดึงสลักออก จะง่ายต่อการเอาออกข้างนอกนะครับ แล้วก็มาเบอร์สิบสองนะครับ ข้างบน เราก็จะดึงออกนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาทำความสะอาดขามัน อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอา น้ำยาหรืออะไรมาป้ายขามันให้แบบ ลื่นก่อนครับ แต่นี่ผมประกอบเข้าไปแล้วครับ แล้วเราจะเอาลูกสูบเข้ายังไง เราก็จะมาทำอย่างนี้นะครับ ดันนะครับสองฝั่งเลย ถ้าใครมีเหล็กอันยางหรือเหล็กอะไรก็ ดันได้นะครับ เราก็จะมาประกอบกันเลยครับ นี่เราก็เอามือ เน้นจับไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่หลุดสองฝั่งเลยนะครับ เราก็จับอย่างเงี้ย หันมาใส่สลัก สลักเสร็จนะครับปึ๊บ